สวัสดีครับ มาจากสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับ ดีครับ ได้รับความรู้เยอะเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ก็ไม่รู้จักสเต็มเซลล์ตอนนี้เขาก็มาอธิบายว่าทำงานยังไง เก็บรักษายังไงประมาณนี้
ก็ได้เห็นแนวทางในการแบบ ใช้ในอนาคตต่อได้ครับ แล้วก็แบบเป็นหนึ่งในทางเลือกในอาชีพที่จะ ไปทำต่อได้ในอนาคตครับ
รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนวิทยากรทุกคนแบบไม่กักความรู้เลย ให้ความรู้ทุกอย่าง ถามอะไรก็ตอบแบบจริงใจเต็มใจที่จะตอบครับ
ที่เป็นแบบว่าคล้ายๆเลคเชอร์ตอนเริ่มงานเลยครับ ได้รับความรู้จากเลคเชอร์ตรงนี้เยอะมากเลยครับ
สำหรับผมครับ ผมว่าอย่างแรกเลยอะไรคือสเต็มเซลล์มาเปิดโลกว่าสเต็มเซลล์อาจจะไม่ใช่แค่มาเพิ่มพัฒนา เป็นเซลล์นู้นเซลล์นี้ แต่สเต็มเซลล์อาจจะมาเป็นทางธุรกิจเหมือนแบงก์เก็บสเต็มเซลล์เราไว้ เพื่อในอนาคตเนี่ยเราจะได้ใช้สเต็มเซลล์นั้นครับ
เหมือนแบบได้ใช้ความรู้แบบชีวะที่เรียนมาค่ะ ก็ได้แบบเอามาปรับใช้กับชีวิตแบบอาชีพค่ะ ที่จะทำต่อไปค่ะ
ได้เห็นถึงความก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยที่เราก็ไม่แพ้ใครในโลกค่ะ
ก็ได้มาเจอแบบว่าเป็นอีกเรียกว่าสายทางหนึ่งแล้วกันครับ ที่เกี่ยวกับไบโอเทคอะไรเงี้ยได้รู้ว่าแบบในประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในที่พัฒนาประเทศของเราพัฒนาได้อีกด้วย
วันนี้ที่พานักเรียนชั้นม.5 ม.6 มาดูงานของเมดิสเนี่ยเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เห็นการจัดเก็บสเต็มเซลล์การรักษาเซลล์ไว้ใช้อนาคตเพื่อที่จะให้น้องๆเห็นว่าความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้ในการรักษาตัวเราในอนาคตต่อไปได้
คิดว่าทั้งตัวบุคลากรเองนะคะ รวมถึงนักเรียนเองเนี่ยค่ะได้รับความรู้แล้วก็ประโยชน์ทางด้านไบโอเทคโนโลยีมาก ๆ เลยค่ะ ประทับใจทั้งสองส่วนเลยค่ะ ภาคเช้าเนี่ยที่เป็นการบรรยายนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายที่ได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการต่างๆ ค่ะ
ก็อยากมาดูงานว่าแบบ ในอนาคตหนูน่าจะได้ทำงาน field ไหน บรรยากาศทำงานในบริษัทไบโอเทคเป็นยังไง เริ่มมั่นใจขึ้นในการทางเลือกของหนูอะค่ะว่าหนูจะต่อมหาลัยที่ไหน แล้วอยากทำสายอาชีพอะไร
ได้มามีโอกาสดูที่เมดิสเนาะ ตอนแรกหนูเข้ามาข้างหน้าคือแบบโอ้โหอาณาจักรอะไรเนี่ย แต่ว่าพอเข้ามาก็คือแบบ ก็ยิ่งใหญ่เหมือนที่ข้างหน้าจริงๆค่ะ
จริง ๆ มันจะเนิร์ดไหม <laughs> คือ ชอบ part ที่ว่าเขาบรรยายเรื่องแบบว่าแต่ละสาขาเหมือนมีอะไรบ้างที่แบ่งเป็นแบบ class class ที่ว่ามันจะมีเกี่ยวกับสเต็มเซลล์คืออะไร แล้วก็มีแบบว่าแก้ปัญหาอะไรได้บ้างแบบระบบเลือดหรือว่าโรคเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้จาก CEO เนาะเขาบอกว่าเราต้องเป็นหัวแถวเราต้องเป็นผู้นำเทรนด์อะไรใหม่ ๆ ก็รู้สึกว่า แบบบริษัทเมดิสเนี่ยก็เป็นผู้นำเทรนด์ใหม่ๆ แบบเป็นหัวแถวของในประเทศไทยให้ความสำคัญกับด้านไบโอเทคโนโลยีที่ไม่ค่อยมีใครทำในประเทศไทยค่ะ
โดยรวมวันนี้เต็ม100อย่างน้อย 99 ค่ะ แต่จริงๆไม่ได้ได้ 99 ให้ 200 เลย